ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ครับ
วันนี้พูดคุยกันครับเพราะว่าเขาบอกก่อนสงครามจะเริ่มมันต้องต้องลั่นกลองรบ
ครับ
ลิเกจะเริ่มเนี่ยคนจะไม่รู้ก็ต้องมีการออกแขกก่อนจะได้รู้ว่าเดี๋ยวกำลังจะมา
ใช่ครับ ครับตอนนี้ผมกำลังเสียวๆว่าไอ้ที่ลั่นกลองรบก่อนจะรบจริงเนี่ยมันจะแรงกว่ารบจริงหรือเปล่า
เออ ครับโอ้ตอนนี้ตูมตามตูมตามเลยนะครับแล้วมันก็กลายเป็นคำว่าเอ๊ะวันเมื่อเช้าเนี่ยยังพูดอยู่เลยฮะตัวเลขมันเป็นคำหยาบคายแล้วใช่ไหมฮะ
โอ้โห โอ้โหนัวเลย <laughs> จริงๆสี่กับแปดเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นนักบิดบิ๊กไบค์เนี่ยคุณอ๋องน่าจะทราบนะ
ครับ
มันเป็นฮาร์เลย์สี่สิบแปดนะ
อ๋อมันเป็นรุ่นใช่ไหมฮะเออแต่ว่าสี่กับแปดเนี่ยบางทีถ้าเป็นศัพท์ออนไลน์พี่ก๊อฟครับเขาใช้กันเนี่ยมันก็ใช้คำค่อนข้างหยาบคาย
มันมันรุ่นยอดนิยมนะ ครับ อ่า
และพอมาพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนบอกเอ๊ะตั้งใจหรือเปล่าหรือมันคือการโหมโรง
ครับ ครับ อืม อืม
อยากจะออกแขกศึกซักฟอกคนจะได้สนใจไม่อย่างนั้น
ครับ
เอ๊ะ เอ๊ะซักฟอกกันวันไหนครับไม่รู้เดี๋ยวนึกไม่ออกเออ
เออ ฮะ นี่แหละฮะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาในในวันนี้
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วพูดกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็ตอบโต้กันดูเดือด เดี๋ยวเราจะพาไปเล่าให้ฟัง แต่ว่าวันนี้เนี่ยการอภิปรายเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนและสัปดาห์หน้า
ครับ
วันนี้ตกลงกันได้แล้ว แต่กว่าจะตกลงกันได้นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย
อันนี้หลายอาทิตย์เลยท่านผู้ชมครับจะเท่าไหร่ห้าวันจะวันเดียวสามสิบวันหรือขออภัยสามสิบชั่วโมง
ครับ ครับ
คือประธานวิปรัฐบาลกับฝั่งรัฐบาลบอกตลอดโอ้ก่อนจะไปพูดอ่ะคุยกันก่อนได้ไหม
ครับ
ก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาสุดท้ายออกแล้วฮะ
ครับ
ยี่สิบแปด เจ็ดสองไม่ใช่งวดนี้แต่คือศึกอภิปรายหนนี้
ครับ ครับ คือฝ่ายค้านเนี่ยขอ สามสิบ ชั่วโมงทีแรก
ครับ
ดีใจกันโดยทั่วหน้า นึกว่า สามสิบ ชั่วโมงเนี่ยเป็นเวลาสองฝ่าย
ฮะ
คือ สามสิบ ชั่วโมงคูณแล้วเนี่ยก็คือ สอง วัน เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยอภิปรายได้
ครับ
สิบห้า ชั่วโมง เก้าโมงถึงเที่ยงคืน เก้าโมงถึงเที่ยงคืน สอง วันนะฮะ
ครับ
สามสิบ ชั่วโมงก็จบนะครับ แต่ปรากฏว่าฝ่ายค้านมาบอกทีหลังบอกว่าไม่เฉพาะของฝ่ายค้าน อ้าวแล้วรัฐบาลบอกจะชี้แจงตอนไหน
อันนี้คืออะไรนะตอนแรกฝ่ายค้านเขาบอกว่าเวทีซักฟอกพี่ก๊อฟท่านผู้ชมมันคือเวทีฝ่ายค้าน
อืม
รัฐบาลก็ถามว่าแล้วไม่ต้องตอบกันเลยเหรอจะอภิปรายฝั่งเดียวหรือยังไง
ฮะทีนี้ไอ้ปัญหาเนี่ยถ้าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้ตามการเมืองอย่างใกล้ชิดเนี่ยอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมอ่ะมันมีปัญหาอะไร
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนจะโหวตศึกซักฟอกเนี่ยเขาต้องไปโหวตวันรุ่งขึ้น
ครับ
วันรุ่งขึ้นนี่คือหมายความว่าถ้าวันนี้เป็นวันอภิปรายวันสุดท้ายเนี่ยต้องจบก่อนเที่ยงคืนเพราะว่าถ้าข้ามเที่ยงคืนไปจะเป็นวันรุ่งขึ้นแล้ว
ฮะ วันใหม่แล้ว
มันจะโหวตวันวันนั้นไม่ได้ต้องข้ามไปอีกวันหนึ่ง
ครับ อืม
อย่างสมมุติว่าอันเนี้ย
อ่านี่นี่
ปรากฏว่าเขาอภิปรายกัน ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับจันทร์กับอังคาร
ครับ
ถ้าวันอังคารเลยเที่ยงคืนโหวต ยี่สิบหก ไม่ได้นะครับต้องไปโหวต
ครับ
ยี่สิบเจ็ด คือวันพฤหัส
คือมันต้องเป็นบวกหนึ่งถึงจะสามารถโหวตได้ไอ้ทีเนี้ยไอ้เส้นตายมันคือตรงนี้เลยเที่ยงคืน
ครับ ครับ ใช่ครับ อืม
มันก็เลยเป็นประเด็นอยู่ท่านผู้ชมครับตอนนี้ ประธานวิปเขาคุยกันนะฮะก็มีทั้งครม.ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล
ครับ ครับ
เดี๋ยวลองไปฟังกันก่อนแล้วจะบอกว่ามันมีประเด็นอะไรกันตรงนี้อีกครับ
ครับ
ดังนั้นในเงื่อนไขที่ทุกฝ่ายตกลงร่วมกันก็คือ หากในวันอังคารนะครับหากเวลาฝ่ายค้านยังไม่หมดผู้อภิปรายของฝ่ายค้านยังไม่ครบนะครับต่อให้จะต้องเกินเที่ยงคืนก็จะเกินเที่ยงคืนนะครับและให้ฝ่ายค้านเนี่ยได้ใช้เวลาในโควต้าของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับ ถ้ามันเกินเที่ยงคืนวันอังคารก็จำเป็นต้องไปลงมติกันวันพฤหัสแทนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรับรองนะครับจากฝ่ายครม.แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนะครับว่าก็จะไม่ประท้วงกันแบบพร่ำเพรื่อแล้วก็ไม่มีเหตุผลนะครับเพราะว่าก็จะมีเวลาแล้วก็เงื่อนไขตรงนี้จำกัดอยู่นะครับก็พยายามทุกฝ่ายพยายามจะทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ก็ได้กำชับทางฝ่ายค้านว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะไปพาดพิงถึงบุคคลภายนอก ก็ควรจะมีการอภิปรายท่านนายกตรงๆนะคะในผลงานที่ท่านนายกได้ทำมา ก็ในสิ่งเหล่านี้ในกรอบเวลาเนี่ยก็เริ่มต้นอยู่ที่แปดโมงเช้าแต่จะยาวไปในคืนแรกอ่ะก็อาจจะ เลทหน่อยก็มีเงื่อนไขดังที่ท่านประกรณ์วุฒิได้ชี้แจงว่าถ้าเวลาของฝ่ายค้านไม่หมด ก็สามารถท่านประธานก็จะอนุญาต ซึ่งประธานได้รับปากในที่ประชุมว่าจะประธานจะอนุญาตให้ใช้เวลาของฝ่ายค้านให้หมดอาจจะ เลทไป ซึ่งเงื่อนไขเหล่านี้ก็เป็นที่ยอมรับของทั้งสองฝ่ายค่ะ
อืม
ครับคือคือเหมือนดักเอาไว้ก่อนว่า
ครับ
ประท้วงเยอะเวลาเกินเที่ยงคืนนะเกินเที่ยงคืนยี่สิบหกโหวตไม่ได้ไปยี่สิบเจ็ดอาจจะมีนัดประชุมไม่ใช่หรอ
อืม ครับ
ถ้าเลยอดนะ
ฮะยี่สิบเจ็ดเนี่ยนัดประชุมครม.
ครับ
ทีนี้ว่าถามว่าล้นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้เพราะว่ายี่สิบเจ็ดเนี่ยเขาโหวตกันตอนเช้าเนี่ยประมาณเก้าโมงใช่ไหมครับถ้านัดกันเนี่ยเก้าโมงครึ่งก็เสร็จแล้วเพราะโหวตแค่คนเดียวเอง
ฮะ ครับ ฮะ
นะครับก็อาจจะจบรีบไปประชุมสักสิบโมงสิบเอ็ดโมง
หมายถึงว่าโหวตวางใจหรือไม่ไว้วางใจนายกท่านเดียว
ใช่ครับเพราะแค่ท่านเดียวใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ยากแล้วมันมันไม่ต้องขานชื่อ
ครับ ฮะ
นะโหวตแบบกดคะแนนได้แต่ผมยังมองว่าเรื่องนี้เหมือนตกลงกันอย่างเงี้ยพอถึงเวลาจริงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับ
ครับ ยังมันจะมีอะไรพี่ก๊อฟคือนี่คือนี่ขนาดคุยกันวิปสามฝ่ายแล้วนะ
ครับคือผมมองว่าอย่างนี้ครับ สิ่งที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายเนี่ย ถ้าดูจากโหมโรง
ครับ
นะครับเรื่องรู้สี่รู้แปดอะไรเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องไลฟ์สไตล์นายกนะเป็นหลักแล้วมันจะโยงไปถึงบุคคลในครอบครัวซึ่งเป็นคนนอกทีนี้อาจจะวันวันแรกๆไม่เป็นไรแต่พอเริ่มซ้ำแล้วซ้ำอีกจะมีการประท้วงมากแล้วจะเกิดความวุ่นวายและจะเกิดการให้ขอให้ปิดอภิปราย
เออ อืม ครับ ครับ อ๋อ ครับ
เพราะว่าการปิดอภิปรายเนี่ยเป็นอำนาจของของสสที่เสนอปิดแล้วก็มีคนรับรองแล้วก็โหวตกันนะฮะ
ฮะ ครับอ๋อคือแปลว่าอาจที่ที่ที่ขอเวลามาใช้ไม่ครบก็ได้อีก
อ่า ใช่ครับก็คือเป็นดุลพินิจของประธานว่าถ้าเผื่อพูดซ้ำซากวนไปวนมาพาดพิงคนนอกแล้วพาดพิงแล้วพาดพิงอีก
ครับ
นะเพราะว่าจริงๆเขาเขียนในข้อบังคับว่าพาดพิงได้เท่าที่จำเป็นนะ
อือ
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ได้
ครับคือเหมือนรอบนี้ในการอภิปรายเหมือนทุกคนงัดแท็กติกทางกฎหมาย
อย่างเงี้ย ครับ
กับกฎการประชุมมาว่าทำอะไรแบบไหนยังไงได้ถ้าคุณขอเยอะเดี๋ยวไม่ให้นะเป็นสิทธินะ
ใช่ฮะ อ่า ครับทีนี้จังหวะที่จะขอปิดปิดอภิปรายเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ต้องใช้ความเก๋าทางการเมืองพอสมควรว่าถ้าเผื่อประชาชนยังอยากฟังอยู่ไปขอปิดอันนี้ฝ่ายรัฐบาลเสีย
ครับ ฮะ โดนแน่ครับ
แต่ถ้าเผื่อมันวักวกวนไม่มีสาระจริงๆหรือเรื่องเด็ดจบตั้งแต่วันแรกวันที่สองก็วนไปวนมาแซะคนนู้นคนนี้อย่างนี้ถ้าขอปิดอาจจะ
อ๋อ ครับ โอ้
เป็นประโยชน์แล้วก็ฝ่ายค้านอาจจะเสียเองถ้าไม่ยอมนะฮะ
ครับ อ่ามันก็เป็นประเด็นจังหวะในการช่วงชิงด้วยแต่อย่างที่บอกไปว่าอันนั้นคือที่กำลังจะไปคุยแล้วกำลังรออยู่เพราะเห็นบอกมีอุบเป็นความลับอยู่อีก
ครับ ใช่ครับ
สามสี่ เรื่องแต่ที่บอกโอ้โหตอนนี้ครับมันเรียกกระแสสังคมได้แน่นอนเพราะว่าปลาตัวเดียวเนี่ยเน่าแล้วเหม็นทั้งข้อง
ครับ อืม
อันนี้มากันสองคันกระบะพี่กอบฮะ
ครับเห็นบอกสองตันเลย
ฮะก็บอกตอนแรกคุยกันห้าตัน
ครับ
ต่อสองตันก็พอ เนี่ยขนาดตำรวจยังต้องเบือนหน้าหนีฮะ
นี่ฮะ ครับนี่ฮะเมื่อวานนี้นะครับคือมันเป็นภาพที่ตัดกันแล้วฝ่ายค้านเนี่ยเขาหยิบมาแล้วก็โซเชียลด้วยนะครับไปขยายผลกันก็คือภาพแรกเป็นภาพสมาคมประมงกรรมการบอร์ดชุดใหม่
ครับ ครับ
นะฮะเข้ามาพบท่านท่านนายกขอพบอธิบดีกรมประมงพามาอันนี้เข้าพบได้
อืม ฮะ
มอบช่อดอกไม้มอบอาหารทะเลนะฮะ
ครับ
อันนี้พบท่านนายกชื่นมื่น
ชื่นมื่น อืม
แต่พอชาวบ้านเดือดร้อน
ไม่ฝั่งหนึ่ง
เครือข่ายประชาชนสิบเก้าจังหวัดที่เจอปัญหาปลาหมอคางดำ
ก็คุณสมคิดบอกแล้วว่าคือคุณสมคิดรับทุกเรื่องนายกมอบหมายมาคุณสมคิดไปพบไม่แปลกหรอกพี่ก๊อฟ
ครับแต่อยากเจอนายก
เออแต่ตอนแรกบอกยังไงก็จะไม่เอาจะไม่ยื่นหนังสือให้คุณสมคิดอยากเจอนายกอย่างเดียว
ครับ อ่า ครับแต่ภายหลังก็ยื่นนะฮะแต่ว่ามีการไปเทปลาหมอคางดำก็เลยกลายเป็นภาพว่าพอเดือดร้อนไม่มาพบ
ครับ ปลาฮะ ครับ
อ่าแต่ถ้าชื่นมื่นพบได้อ่าอันนี้กลายเป็นดราม่าที่ฝ่ายค้านเนี่ยหยิบมาเล่นในช่วงนี้นะครับ
ฮะเออ ครับ ฮะ คือมันไม่ได้จบอยู่ตรงนี้อย่างเดียวท่านผู้ชมครับนี่ฮะเพราะว่าคุณวิโรจน์
ครับ
ลักขณาอดิศรฮะโอ้โหคือคือคำแกเหมือนคล้องเหมือนแต่งมาเลยอะ
ครับ
นั่งขดนอนคู้ทำมันมองไม่เห็นเหมือนปัญหาไม่มีเกรงใจบริษัทนั้นบริษัทนี้ปัญหาเรื้อรังประชาชนเดือดร้อน
ครับ
ปลาหมอคางดำอยู่ดีๆจะว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมาขึ้นอ่าวไทยเองหรือยังไงหรืออยู่ดีๆมีภาษาเรียกเนื้อเรียกปลาหรือมันมาโผล่บ่อกุ้งประชาชน
อืม
โอ้โหแล้วมีถึงเรื่องเครื่องแต่งกงเครื่องแต่งกายนะฮะ
ครับอ่า
เดี๋ยวลองลองไปฟังอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่ามีเสียงคุณวิโรจน์มาด้วยนะฮะ
ครับครับ
รัฐบาลแล้ววันนี้ที่ผมคิดว่าประชาชนรู้สึกว่า ไม่พอใจอย่างมากนะเขาเอาปัญหา มาให้ถูกไหมโอเค ความเดือดดาลความโกรธแค้นคุณต้องเทียบกับ ความสิ้นเนื้อประดาตัวของเขาถูกป่ะ การเจรจาเพื่อให้ประชาชนกลับมันต้องทำอยู่แล้วแต่การรับหนังสือการให้คำมั่นว่าจะแก้ไขมันควรมีไหมล่ะก็ควรมีแต่ไม่ทำอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ รัฐบาลเนี่ย นอนคดไม่รู้นั่งคูไม่เห็นเนี่ยผมคิดว่า เราจำเป็นเนี่ยจะต้องใช้กลไกทุกอย่างที่มีในสภาผู้แทนราษฎรจัดการกับนายกที่ ไม่รู้สี่รู้แปดแบบนี้ให้ได้นะครับวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่รู้สี่รู้แปดนะครับ
<laughs>
เอ่อจริงจริงคิดว่าพี่น้องประชาชนถ้าฟังอยู่แล้วในในคำถามหรือว่าในในเหตุการณ์ที่ที่ที่ถูกว่าว่าเออไม่สนใจเรื่องปลาหมอคางดำนะคะแล้วก็พาลูกไปวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออจริงๆคนเรามันไม่ได้มีมิติเดียวนะคะว่าเออทำงานทำงานก็คือทำงานนะคะเรื่องของประชาชนมันเป็นความเดือดร้อนแน่นอนอยู่แล้ว เอ่อเรื่องของปลาหมอคางดำอะไรเราได้สั่งได้คุยกับทางประมงไปเรียบร้อยหมดแล้วในทุกๆเอ่อในเรื่องงานเนี่ยดิฉันแทบจะ เอ่อมันก็อยู่ในหัวตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะทำงานทุกๆวันนะคะก็ก็แนะนำให้ทุกๆท่านก็ ดูแลสุขภาพนะคะแบ่งเวลาให้ถูกต้องอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อไปกับองค์กรกับครอบครัวกับหน่วยงานกับประเทศแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
เออ
อืม
คนมีหลายมิติ
ครับ
มิติหนึ่งเป็นนายกอีกมิติหนึ่งเป็นคุณแม่แต่ที่แน่ๆเนี่ยครับไม่รู้สี่รู้แปดผมอ่านข่าวนี้ต้องตั้งสติดีๆเลยกลัวพลาดจริงๆฮะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่คืออย่างนี้ครับคุณวิโรจน์เนี่ยแกไปเนี่ยไปพบกับเกษตรกรเมื่อวานนี้นะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลคือคือพอเห็นว่าทางท่านนายกไม่ออกมาเนี่ย
ครับ
คุณวิโรจน์ก็เป็นตัวแทนฝ่ายค้านไปรับหนังสือแทน
ครับ
แล้วก็คล้ายๆกับมีอารมณ์อารมณ์ขึ้นนะก็ไปพูดนี่ไปพูดเนี่ยก็มาหลุดคำรู้สี่รู้แปดขึ้นมาคือจริงๆแล้วถ้าไม่มีคำนี้นะ
ฮะ ครับ
ก็คือผมคิดว่าท่านนายกก็ตอบลำบากเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับเพราะว่ามีการนำภาพแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคเขานะไม่ได้เกี่ยวกับพรรคประชาชนนะครับภาพที่ท่านนายกพาลูกไปวิ่งเล่นในทำเนียบเนี่ยก็เป็นเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ที่เอาภาพนี้ไปแชร์แล้วก็มาคล้ายๆมาเปรียบเทียบกันกับเรื่องที่ความเดือดร้อนของเกษตรกรตรงนี้แหละก็น่าจะตอบยากแต่พอมันมีคำนี้ขึ้นมาเนี่ยวันนี้มันทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยสบช่องในการโต้กลับทันทีนะฮะ
ครับ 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 เพราะว่าท่านนายกก็เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วก็พอเป็นอย่างเงี้ยผมเมื่อกี้ใช้คำว่าด่าหน้าพี่กอฟฮะคือมาตั้งแต่คุณจิรายุ
ครับ ครับอืม อ่าใช่เนี่ยฮะ
นี่จริงๆอยู่จีนนะ นี่อยู่จีนนะ
<laughs> อยู่อุยกูนะ
ยังตอบกลับมาเลยท่านผู้ชมครับบอกโอ้โหไม่เคยนึก
ครับ โอ้โห ครับ ครับ
คุณวิโรจน์นี่จะพูดไม่รู้สี่รู้แปดกับสื่อ
ครับ
สังคมทั่วไปรู้ว่าเล่นภาษามันมาจากคำหยาบ
อืม
คนเป็นผู้แทนเนี่ยนะจะให้สัมภาษณ์แบบนี้ได้เหรอ
อืม
สำเนียงสอบภาษากิริยาสอสกุลหรือไม่
อืมแรงจริงๆ
อันนี้แรงแรงฮะ
อันนี้ก็โต้กลับนะครับแล้วก็จริงๆมีหลายท่านนะครับมีคุณขัตติยาสวัสดิผลมี
ครับ อ่าเขามาบอกเหมือนบอกว่าอะไรนะเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับลั่นกรองละกำลังจะอภิปรายแล้วก็คงพูดให้เป็นกระแส
ในพรรคเขาน่ะครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็คนนี้จริงๆคนนี้บอกเลยว่า
ครับอืม
เนี่ยตอนเขาไปรับไม่เห็นมีประเด็นเลยกลับไปก็ยังไม่มีอะไร
อืม ครับ
อยู่ๆพอคุณวิโรจน์ไปรับ
อืม
มีประเด็นคุณสมคิดเชื้อคงเลยนะปรับตัวใหม่เถอะน้องเอ้ยอายุยังน้อยอนาคตยังมีคิดใหม่ได้อย่าเอามันอย่าเอาสะใจไม่กลัวใครหรอกคือพูดถึงอภิปรายแล้วบอกว่าถ้าเกิดจะให้เถียงกันนะยืนเถียงทั้งวันก็ได้
ครับ ครับ ครับคืออันนี้ก็ต้องต้องยอมรับว่าทางทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ตั้งคุณสมคิดเนี่ยเป็นรองเลขาธิการนายกใช่ไหมครับในการรับม็อบรับอะไรอยู่แล้วจริงๆรัฐบาลทุกชุดก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ถ้ามองในมุมความมั่นคงนะนี่พูดอย่างเป็นกลางนะครับก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงยอมให้ท่านนายกออกไปพบม็อบหรอก
อืม
เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะเสี่ยงอันตรายคือมันอาจจะมีบ้างในบางครั้งที่เจรจากันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าเผื่อแบบกำลังเดือดกำลังร้อนเนี่ยเป็นไปได้ยากที่เจ้าหน้าที่จะยอมให้ออกไปเพราะว่ามันควบคุมสถานการณ์ยาก
ครับ ครับ อ๋อ ฮะ ไม่รู้ว่าใครพกอะไรยังไงมาอารมณ์ประมาณไหนแบบไหนนะฮะเออ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับอืม
แต่ว่าเนี่ยคุณเท้งก็บอกว่า
ครับ
คือการเป็นผู้นำเนี่ยก็ควรมีคือการแสดงออกการรับรู้ความรู้สึกของประชาชน
ครับ
คงเหมือนที่พี่ก๊อฟว่าแหละ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นภาพการที่พาลูกอันนี้คือมิติของคุณเป็นแม่ แต่อันนี้คือบอกเอ๊ะ
ครับ
แล้วประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
อืม
ไม่ออกมาเลยเหรอ
ครับ
นะฮะ แล้วก็คุณเท้งก็มีพูดถึงคุณวิโรจน์
ครับ
คนมันเจ็บใจ
อืม
คนรู้สึกแทนประชาชน
ครับ
เนี่ยฮะ แล้วก็พูดถึงเรื่องข้อมูล อันนี้พูดถึงเรื่องข้อมูลด้วย คือแต่อธิบายของคุณวิโรจน์บอกว่าอาจจะอารมณ์ขึ้นเพราะว่ามีความรู้สึกแทนประชาชน
ใช่ครับ อืม
ส่วนอภิปรายฮะบอกว่าไม่มีจริงเหรอพี่ก๊อฟ
อืม
คุณสมคิดบอกเนี่ยบอกได้เลยฝ่ายค้านจะอภิปรายอะไรบ้างสี่เรื่อง ไม่ต้องบอกใครมาใบ้ข้อสอบ คิดเองก็รู้แล้วเนี่ย
ครับคือจริงๆตอนนี้เหมือนพรรคเพื่อไทยเขาตกลงกันมานะเพราะว่าทุกคนที่มาออกรายการกับเรานะอ่าอย่างวันก่อนผมย้อนไปนิดนึงก็คืออ่าคุณหมอชลน่านเมื่อวานก็บอกว่ารู้หมดแล้ว
ครับ ฮะ ครับ
คุณอดิศรเพียงเกตอดีตประธานวิปก็บอกว่ารู้หมดแล้ว
มาวันก่อนโอ้โห
มาวันก่อน
ครับ
อ่านี่ท่านสมคิดก็บอกรู้หมดแล้ว
ครับ
ข้อสอบรู้หมดแล้วแล้วไม่ได้บอกว่ารู้เองนะ
เออ
บอกว่ารู้เพราะมันรั่ว รั่วมา
อ๋อฮะแต่คุณ
แล้วถ้าแล้วถ้าคุณอ๋องยังจำได้เขาเปลี่ยนญัตติเนี่ยจากยื่นสิบรัฐมนตรีมาเป็นเหลือท่านนายกคนเดียวเนี่ยก็เพราะเหตุผลข้อสอบรั่วนะ
ครับ โอ้โหแต่คุณสมคิดบอกโอ้โหเนี่ยคิดเองยังได้เลยคุณพูดมาหมดแล้วในยติก็มีแต่วันก่อนก็คุณช่อก็มาคุณช่อบอก
อืม ครับ อืม อ่าแต่คุณชอบบอกเป็นเรื่อง
ยังมีอีก
สี่สี่ดีลลับที่ไม่มีในหน้าสื่อมาก่อน
ฮะ อ่ะอันนี้
นายกต้องอ้าปากค้างอืม
ยังไม่รู้เลยฮะว่าจะอ้าปากค้างเวอร์กันขนาดไหนเราก็รออยู่นะครับ
ครับ ครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ